คุณรู้หรือไม่คะว่า การ pitching หรือการนำเสนอที่ดีนั้นสามารถที่จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของคุณได้จริงๆนะคะ ถ้าเราเปรียบเสมือนร่างกายของเราหรือการนำเสนอของเรานั้นเป็นอาหารหนึ่งจาน อาหารทุกๆจานค่ะ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่บอกว่าอาหารจานของเขาอร่อยที่สุด แต่ประเด็นคือเราจะทำอย่างไรล่ะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะเลือกชิมอาหารจานของเราเป็นจานแรก ในหลักสูตรนี้ค่ะ อาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการ pitching หรือการนำเสนอนะคะ โดยในหลักสูตรนี้นั้นเราจะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า สาม พี ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง plan สอง plot สาม present ค่ะ โดยทั้ง สาม พี นี้จะเปรียบเสมือนเป็นอุโมงค์หนึ่งอุโมงค์ที่จะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการ pitching หรือการนำเสนอค่ะ หลายๆท่านอาจจะสังเกตว่าเราอยากที่จะขึ้นนำเสนอแบบที่สง่างาม ไม่มีความประหม่าเกิดขึ้น แต่ประเด็นคือเราไปคิดอยู่ที่ปลายของอุโมงค์หมด นั่นก็คือ P ตัวที่สาม ก็คือเรื่องของ Present อย่างเดียวเลยค่ะ ดังนั้นในหลักสูตรนี้ค่ะ อาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านย้อนกลับไปที่ต้นของอุโมงค์ใหม่นะคะ ก็คือมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเรื่อง จากนั้นเราจะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการวางโครงเรื่องค่ะ และสุดท้ายเราจะไปเรียนรู้ถึงเทคนิคในการสร้าง Presentation หรือตัว Pitch Deck ออกมา เพื่อให้การนำเสนอของคุณในครั้งนั้นสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ แค่คุณเปลี่ยนเทคนิคในการเล่าเรื่องหรือการใช้ Storytelling คุณก็สามารถที่จะทำให้เรื่องของการนำเสนอหรือ Pitching ของคุณนั้น มันดูโดดเด่น แล้วก็สร้าง branding ให้กับตัวคุณเอง และผลงานของคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ และแน่นอนค่ะ ในการ pitching ในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะคะ เพราะปัจจุบันนี้คุณจะต้องมีการคำนึงถึง action หรือพฤติกรรม หรือสิ่งที่คุณต้องการที่จะได้รับกลับมาจากผู้ฟังเสมอค่ะ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของหลักสูตร How to Pitch Like a Pro Pitch อย่างไรให้ Pro ของอาจารย์อ้อยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนำเสนอและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กรค่ะ ในหลักสูตร How to Pitch Like a Pro Pitch อย่างไรให้ Pro ในหลักสูตรนี้นะคะ อาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในโลกของธุรกิจในปัจจุบันนี้นะคะ จากประวัติการสอนของอาจารย์อ้อยนะคะ อาจารย์อ้อยได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดหลักสูตรการฝึกอบรม ให้กับทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมากมายค่ะ โดยที่จะสังเกตได้ว่าหลากหลายธุรกิจนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการ pitching หรือการนำเสนอในรูปแบบใหม่นี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ และสังเกตไหมคะว่าหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะมองว่า คนคนหนึ่งนำเสนอเก่งมากเลย แล้วเขาก็สามารถที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในองค์กรได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่มีผลมาจากการ pitching หรือการนำเสนอตัวตนของคุณและผลงานของคุณนั่นเองค่ะ อาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอ และการสร้างเสน่ห์และสร้างคอนเทนต์ที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณนั้นกลายเป็นนักนำเสนอที่ดีที่สุดค่ะ แล้วเรามาเรียนรู้กันสำหรับหลักสูตร How to Pitch like a Pro Pitch อย่างไรให้ Pro พร้อมกันนะคะ